มันหายเบิด
โอ้ชาติก่อนเป็นนางเงือกมาเกิด
โอ้
โอ้นางเงือก
แปลงร่างเป็นมนุษย์อยู่
นั่นไงส้ม
เอาน้ำมาหดขามันถ้าแม่สูมันสิกลายเป็นเงือกบ่มันเปียกน้ำ
นั่นยังก็
บ่มีหางมีแต่เมือก
นางเงือก บ่อ้อม
<laughs> บ่มีหางมีแต่เมือก
อ้อม นางเงือกอันแปลงกายมาเป็นคนแล้วก็นี่กินข้าวอิ่มโพดก็เลยแฮนอันสั่น
แปลงกลับเป็นนางเงือกบ่ได้เป็นหมูแท้
<laughs> นางเงือกกลับร่างบ่ได้ก็เลยกลายเป็นหมู
กด
หาย
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาอยู่นี่
ป้าดลูกหลานยายทองสีคือมาหลายแท
มาอยู่นี่จักมื้อ
้ ลูกหลานพ่อใหญ่เสมลูกหลานยายสมคือมาดกแท้ ลูกคือดกแท้
ของแจกแล้วมึงดูถูกคนไหนนั่น
อันนี้น้องอ้อม
เป้บอกผิดหลายเลย
นี่น้องอ้อมอันนั้นน้องนิด อันนี้น้องเต้อันนั้นน้องเสม
สวัสดีครับ
อันนี้น้องเป้โอ้กำลังกินข้าวเลยใส่อันนี้ลูกขี่กันคาก ว่าอยากอายไปอย่างเหรอ
น่าสงสารแต่ดูนี่นะ
เอออยากอายว่า
ยำมาเลี้ยงกุ้งกิน
หันหน้ามาเบิ้ง ขี่กันคากอีลีนตัวหวกเนาะ
อดอด
ก็
ใส่หันหน้ามาเบิ้ง
คน
อด
โอ้นี่นะคนนี่นะ
ยำแรงอย่าไปหากินตับไก่เขาเด้อ
เออยังขี้ลายก็มูแท้ ยามมื้อแลงเลยอย่าไปหาลักของเขาเด้อ <laughs> อยากอาย เป๋เอ้ยเป๋
เขาไปตำแซ่บแหละขอบคุณมัน
แซ่บบ่
ไม่เจ็บหรอก จำเจ็บอยู่
กับเขานะคะ
ระวังเผ็ดอยู่
อ้าว
กับข้าว
เนี่ยก็อดอดจำเจ็บว่ากูไปเสียหรอก
เอา
มึงบ่ทันได้กินตำส้มมื้อนี้บ่มีคนกินจ้า
มื้อนั้นเฮ็ดอันนี้ง่ายที่สุด
กุ้งสุกเร็ว
กูไปเห็นมึงเคยสูจักเสีย
กุ้งสุกอยู่นั่นตำกุ้งสุกมาให้กับข้าวมีพะโล้มีหมกปลาซิว
เขาลวกกุ้งสุก ผู้บ่าวตำ
แกงพะแนงต้มข่าไก่พะโล้นะคะส้มตำนะคะ
น้ำมา น้ำเปล่าเนาะ
ตำกุ้งสุก
เอาให้แน่
ไอ้
มาเด้อค่ะ
โอด สตาร์คืออะไรแต่มึงใส่กางเกงขาสั้น็ไอ้
ลูกหลานจึงแม่นหลาย เต มเลย
เนี่ยก็กางเกงยีนขาสั้นนะ
อันนี้น้องนิดมาอยู่ด้วยนะคะฮะ
กางเกงกับใส่อีบูทยาวเพียงหัวเขาอะแต่เด็กก็ใส่เสื้อกันยาวเพียงครับ
นั่นไงกุ้งสุก
กุ้งสุก
เสื้อ
นั่นน่ะ
เป็นอย่างคือลวกกุ้งสุก
หัวเนาะตอนไปฟังเนาะ
ตักให้ลูกแน่บ่เห็นกุ้งน้ำหมู
ซื้อหง
กินเอาบะเขือเทศก่อน
ไม่ได้หรือเปล่า
แซ่บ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 นัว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 
แล้วก็เจ็บท้องอีก
เดี๋ยวพาไปสอนกุ้งสุกเลย
ยังเจ็บท้องบ่ทันเศร้า
โอเคมืออื่นเด้อ
ฮะไปสอนมืออื่นไปสอนใส
มาลูก
ฮะ
เนี่ย
ไปสอนใสกุ้ง
หมองกระตั้ง
คนอยากไปคือบ่รู้
มองสะพานแม่โดดลงมาโหลด นั่งสอน
<laughs> น้ำอันหมดละเนาะน้ำแห้งหมดแล้ว
เอาอัน
พ่อ
นั้นเป็นสอนเขาเลย
พ่อหน้าหูไว้อยู่สิไปลงบ่แม่นมันบกลงบกลง
เฮ้ยบ่ต้องสอนยากให้โอดลงน้ำ
น้ำคุณได้
กุ้งตายหมด
แล้วก็ทิมไว้
จ้ะ
เออ
น้ำหายเบิดจ้ะ
ให้โอดลงน้ำรับรองปลากะฟูขึ้นกุ้งกะฟูขึ้น
แม่นเด้อ
เน่า
มันบ่ได้เน่าแล้วมันย่านหัวใจช็อก
จริงๆแล้วมัน
บ่
ตายจ่อย
เป็นนางเงือกเขามาเกิดซื่อ
แม่น เอ้คนกระโดดน้ำบ่น้ำมันกระจายออก
นี่ก็ บอกไหมมึง
เออมันหายเบิดจ้ะ
โอ้ชาติก่อนเป็นนางเงือกมาเกิด
โอ้
โอ้นางเงือก
แปลงร่างเป็นมนุษย์อยู่
นางเงือกส้มเลย
เอาน้ำมาหดขามันจะแม่สูมันสิกลายเป็นเงือกบ่มันเปียกน้ำ
ยังก็
บ่มีหางมีแต่เมือก
นั่งเงือก บ่อ้อม
<laughs> บ่มีหางมีแต่เมือก
อ้อม นั่งเงือกอันแปลงกายมาเป็นคนแล้วตอนนี้กินข้าวอิ่มโพดก็เลยแฮนอันตัน
แปลงกลับเป็นนางเงือกบ่ได้เป็นหมูแน่
<laughs> นางเงือกกลับร่างบ่ได้ก็เลยกลายเป็นหมู
แฮนอันตันเมื่อล่ะ
โนนางเงือกค่ะนางเงือก
มันง่วกินผักง่วกินหญ้า
อันนี้วัว
บ่แม่นผักบุ้งตั้งแต่นั้นสู
วัวน้อย วัวน้อยเล่าหญ้าพวดพวดอโลด
มัน
บัวอันนั้นกูกินไปแล้ว
ซื้อตำส้ม
ผักใส่บัวผักบัวผักไผ่
แถมมันเอ้ยซื้อผักบุ้งแถมตำส้มจ้ะ
แม่พันธุ์ไปเลี้ยงงัวกับน้ำหางัวแล้วมัน
วัวหายติ
มันนอนอยู่อัน แท่หน้าบังมัน ยางพระท่านหดงัว
ในบ้านเบิร์
ปิดไฟให้เด็กน้อยนะคะเพราะว่ามันร้อนนะคะปิดไฟให้เด็กน้อยพุ่น
เบอร์แล้ว น้ำผมหน่อยเด้อ
ไปยืนอยู่ตรงโพ้นพุ่นเด็กน้อย
บ้านจะต้องบ่มา
เด็กน้อยยืนอยู่ตรงโพ้น
บ่มาเขียนให้จังหมด
คนบ่เคยเป็นไข่เป็นน้ำบ่ได้มาเป็นหมากเป็นหมากเลย
เป็นไม่เป็นขึ้นมาตายนั้นเป็นเขียน
ยังแฝอิ่มแล้วนะ
บ่แค้น
โอ้ แค้นกินคำใหญ่โพดละวะ หืม บ่แม่นกินข้าวคำใหญ่โพดติก็เลยแค้น
คนบ่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยผมนอนบ่ได้เข้าโรงพยาบาลลืมมีไข่ในหลังเดียว
แซ่บบ่น้องเป้ ฮะ แซ่บบ่
อ่ะ
เออเบิ่งคำเขาก็ฮู้แซ่บบ่แซ่บ ไข่ลูกหนึ่งเอาผู้เดียวเลยวะ
แต่พอจะนุกเอาไข่ไปต้มเด้อ
ไข่มีอยู่เด้ออยู่ในแผงคันบ่อิ่ม ต้มมาเลย
บ่เอาไข่เจ้าของสองหน่วย
หดหมดพอดี
มีไข่บ่น
เอาแป๊บไปเลยเหรอ
อบอุ่นอบอุ่นนะคะ
แต่ก็กินจะสนุก
ครบทีมเด็กน้อยเด็กน้อยมาครบทีม
ฮะ
ฮะไข่ตัวไหนที่เจ็ด
แต่กี้คือบ่เปิดวะ เนาะ เห็นหน้ากันบ่ชัดแหน่ ผู้ใดกินคำโปมแหน่ มีคนกินคำโปมบ่
ปลา
กินแค่นี้นะ
ไหนกินแค่ไหนนิด
แค่นี้นะ
ปลาจิ้ว
<laughs> กินนิดๆแต่อ้าปากกว้างๆอ่ะ <laughs> นี่คนบ่โปม
กินข้าวใส่กล่องก็เจ้าอย่างไรหรอก
<laughs> กินคำบ่โปมเลยนี่คนบ่โปม
แต่กี้ แต่กี้กินข้าวอยู่วัดเนาะเขามาม่วนไปงานประจำโรงเนาะ ไปองค์เดียวเปล่าตัดเอาตัดเอานั่ง ไม่ออกก็นั่งแนมอยู่
แซ่บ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 มาเด้อแม่แม่
ถามว่าจะใส่นะ
ยั่วยั่วจ้าพุ่น
เว้ย
พอโป
ของกูอยากกินไข่ตัง
บอกินฟังงานไปเลยหาม
อันผู้ใหญ่กว่าหมู่แต่ว่าน้อยกว่าหมู่
เนี่ย อยากกินไผ่
เขาใหญ่ถมหมดล่ะลูกๆใหญ่ถมหมดเนาะ
Thank you.
กางเกงกับบ่มีใส่แล้ว
กินหลายก็บ่ใหญ่บ่อ้วน ฮะ
ต้มปลาหนิง
กางเกงกับบ่มีใส่
กางเกงก็บ่มีใส่
ลูกมาหยาดใส่หมด
โอ้ <laughs> คนใดญาติ
ผู้สาวไง
นี่นะ โอ้ญาติกางเกงพอใส่เบิดว่าซั่นใส่นำพอได้เสยว่ะ ฮะ กางเกงเจ้าของบ่มีเนาะ
กางเกงกินมวยหนึ่งตัว
นี่แต่บ่หลายตัว
แซ่บบ่เด็กๆ อาหารแกงแกะ
แซ่บ
แซ่บบ่ยาว กินบ่ปากบ่เว้าจอมยุทธ ผู้ใดจอมยุทธกางเกงหลุดตูด
อันนี้แน่นบ่น่ารู้แตก
<laughs> โอดนะบ่น่าหลุดแตกเลย
กินหลายเด้อเดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงเลย
บ่ได้กินก็ต้องเปลี่ยน
ยังเว้นเห็นน่ะ บางเว้นนั่นหัดปานใดก็ยังว่าบ่หัดยันน้องได้ลื่น
ลองเว้นใส่อันนั้นง่าย
คือคนงงเนี่ย
ใส่กางเกงยีนนำ
ใส่อีหยัง
ลองจุดนอน
ลองชุดนอน สั่งก็บ่เบิ่งเจ้าของ
เอาใส่ LS นะ
มันต้อง 2X พุ่น
อืม
2XL ถึงจะใส่ได้
XL ก็ได้
ใส่ไงปานใดแห่งแต่นอนมัน
ไอ้น่าจะเบอร์ M
เอ้าแล้วสั่งเบอร์ใดมา
มันไม่เบอร์เหรอ
โอ
ไม่รู้มัน้ตัวใหญ่
พี่ใส่
เบอร์ M เบอร์เท่า
ตัวใหญ่แล้วเขาใส่คนกัน
เบอร์ M เบอร์เฮา ถอดให้ซะ เว้าปานนั้นแล้ว
ต้องไว้จะเว้นแล้ว
ตั้งนานมั้ง
เออ
ต้องไว้จะแกะกล่องเพิ่นว่าของเป้
ต้องไว้ตั้งแต่แกะกล่องของเป้ติ
เมืองว่ากินทั้งหญ้าเลี้ยวเลยเด้กินเดียว
เดี๋ยว
งัวหน่อยไหมปั้นเจอ
อย่าเผลอเดี๋ยวก็หายชุดนอนตัวนี้
ที่ตัวอยู่ใน
อืมลืมสื่อ
นี่แท่นกันนะครับ งัวหน่อยลูกพระอีโย
กินข้าวบ่มีผักบ่แล้วต้องมีผัก
ตาสีฟ้าเลยเตะเริ่ม
แล้วมันก็ตาเป็นสีอันนั้น แล้วมันก็ตาเป็นสีอันปกติเพราะว่า แม่มันเลือดสูง พ่อมันก็เลือดสูง
ก็มึงว่างัวตัวนี้ตาสีฟ้างัวฝรั่งจริง
งัวน้อยตัวใหม่นะ
พี่มันก็ตาสีฟ้า อาโก้ตาสีฟ้าตั้งแต่มือเกิดจนฮอด
พูนเนาะเข้าอีกพูนเข้าอยู่ตั้งพินิจพูน
7 เดือน มันค่อยเปลี่ยนได้อาโก้
ไปมามา
เอาว่าไหมคะ
อืม
เขียนมา ไม่ได้มาขอหรือเปล่า ขออะไร
อุ้ยพูดได้เนาะ
เอาอย่าง เยอะเขา
ครับ
ผู้ใดวุ่นวาย ฮะ บ่แม่นเจ้าของติวุ่นวาย
แต่ว่าลูกอีผึ่งมันบ่ตาสีฟ้าเด้ เพราะว่าแม่มันเลือดบ่สูงเนาะ
กะต้มมัด
อี โยงนี่เลือดสูงแฮงเด้
แหนมต้ม
อีโยงนี่มันเลือดร้อย
น้ำออก
ครับ
สมปา
งัวเลือดสูงงัวเลือดร้อย
สมปะสมตัน
แต่ว่าเขาบ่ตีเบอร์ให้
ไม่ถ้าน้ำออกมาเมื่อกี้โอดได้กินผู้เดียวเลยได้นี่
ถ้าแม่นว่าเจออยากได้บัวอยากได้บัวหันดูมาถีบลงน้ำอย่างนี้
บอกกระบันพร้อม
เอ้ยเนาะ ม่วนๆค่ะ อบอุ่นอบอุ่นใส่เด็กหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งเด็กหน่อยเบิ่ง เด็กหน่อยคือหน้ามนอกโลกแต่นี่หึ เฮ้ยเด็กหน่อยคือหน้าขาวแต่เอ้ยมาแล้วเอ้ยเด็กน้อยหน้าหมุนเด็กน้อยหน้าขาวโอกโลกเลย ว้ายอีหล่าอยากกินข้าวในเขาบ่ เออเห็นบ่พี่ๆเขากินข้าวมื้อนี้ครบทีมเขา เอ้ยอบอุ่นอบอุ่น มีเพื่อนเล่นเยอะเดี๋ยวปล่อยให้มาเล่นกับพี่ๆเลยเล่นบอลด้วยกันเลย เนาะ
เอา
มึงตาเหลือก
ว่าคิดรอเขามาเขามา
เอ้ ยหิวหิวคือกัน งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยว่าไอ้
เออ
ดูในการนะ